Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
รักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ NewGamerTV นะ ก็เมื่อกี้นี้นะครับ ก็ได้ไปดูใน รายการตัวเองฮะเห็นมีคน ถามว่าพี่สอนทำ intro หน่อยได้ครับผม ขั้นตอนแรกฮะ คุณแค่มีแอปนี้ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมได้ฟังนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ไม่มา เดี๋ยวทำไม นะฮะคุณแค่มีวิดีโอโชว์นะลงใน Play Store เลย นะ พิมพ์อย่างนี้เลยนะแล้วก็ อีกอันนึงก็ Intone นะ Intone ผมก็โหลดมาแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งเข้า Intone ก่อน Intone Intro เน็ตโอ้ไม่ใช่ ก็อันนี้ไม่เกี่ยว ออกไป ขอลบที่อะไรที่ไม่ใช่ นะครับผมจุดๆนี้ Intone นี่ นี่ฮะ มันแค่มี Intone เปล่าๆสามารถดาวน์โหลดได้จาก YouTube แล้วผมจะ โหลดนะฮะถ้าจะโหลดอย่างเดียวผมเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ออกจะกระตุกหน่อยฮะที่ผมดู นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ของผมใส่หูฟังดูมันก็ไม่ได้ยินนะ คุณก็แค่มาเข้า YouTube นะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บเน็ตกากอยู่ ค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า intro นี่ฮะ notice ได้ปะอ่านไม่ออกตกอังกฤษด้วย นะก็มีให้โหลดมากมาย หลายมากฮะผมก็โหลดมาแล้วนะฮะ ถ้าคุณลงมาแล้ว กับวิดีโอโชว์เนี่ยคุณเข้าวิดีโอโชว์เลย ครับผมแล้วก็เข้าแก้ไขวิดีโอ นะครับ มันก็เลือกวิดีโอที่คุณโหลดมา ไฟ อยู่ไหนก็กดเอานั้นนะแล้วก็กดนี่ เริ่มเลย แต่ผมเริ่มแค่ไว้แล้วก็ คุณมาที่การแก้ครับ แล้วก็ เขียนหัวข้อ เดี๋ยวคุณต้องจับให้ถูกนะ ของผมแหลกมาก ใช่ โอเค ประมาณนี้ นะครับโอ้โหไอ้เหี้ย ทำไมปลั๊กมันหลวมจังวะที่ชาร์จเนี่ย คุณก็ บวกเข้าไป นะฮะถูกต้องแล้วก็ เราก็ใส่ NewGamerTV ฮะชื่อรายการผมแล้วก็ตกลง เปลี่ยนสีได้ไหมได้ครับคุณไปที่ครับ ครับผม ทีนี้ คุณก็เลือกสี ที่เนี้ย อะไรวะตัวที่สอง นะครับมันเลือกสีตามใจชอบเลย เช่นสีแดงนี้ สีน้ำเงินนี้ผมส่วนตัวผมชอบสีน้ำเงิน ผมที่สามใช่ไหมว่าอันที่สามนี่เลือกฟอนต์ ฟอนต์ที่ผมใช้ตัวไหนวะ ชัว อันนี้ผมก็ใช้เป็นพื้นปกนะ แต่คุณเนี่ยใช้แบบปกติเลยไหนดี นะผมแล้วก็ติ๊กไป ก็ลากไป ปึ๊บ ยังถูกแล้วฮะ เดี๋ยว ขอน้อยนิดนึง ประมาณนี้ฮะ แล้วคุณก็ติ๊กถูก นะสมมุติว่าคุณทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็คุณแค่ฮะมุมขวาที่เป็นรูป อะไรปะจรวดนะ เข้าไป กด แล้วก็ แล้วเนี่ยเราไปที่บันทึก ไปยังแกลเลอรี่นะฮะแล้วก็คุณเอาแบบอะไรก็ได้ครับแต่ผมเอาแบบรวดเร็ว นะครับผมก็ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าคุณยังไม่เชื่อนี่คุณก็สมมุติว่าอัปโหลดเสร็จแล้ว นะครับออกดี ออกดีซะ ออกนะฮะ ออกแล้วนะ ถ้า มัน เนี่ย นี่นะ ไม่ใช่ไปคุณบันทึกไว้ฮะ ครับผมก็ไปที่ คุณบันทึกไว้อยู่ไหนเดี๋ยวผมหาก่อน อยู่ตรงนี้นะครับนี่ไง ตรงที่ผมสร้างนะ ไม่ต้องการครับแค่กด รอแชร์ในฟึบ นะครับแล้วก็เขียนอะไรก็ได้ผมเขียนอินโทรนะครับผม ก็มันจะ ถ้ามันขึ้นว่าไม่สามารถอัปโหลดได้เพราะติดลิขสิทธิ์ ก็มาค่อยมาถามผมอีกทีนะอันนี้ผมก็จะ แก้ไขให้อีกครั้งอันนี้อะไรไม่รู้ นะผม นี่ไหนนะไหน วิดีโอของผมนะ นี่ว่าอินโทร นี้ฮะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ นี่ฮะไม่ติดนะฮะ ไม่ติดเลย นะผม ถ้าติดเนี่ยค่อยมาถามผมทีหลังฮะผมก็สอน นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ บายครับผม
เอาไอ้เย็ดยาดมึงลืมขั้นตอนหนึ่ง นึกดูดีๆมึงนึกดูดีๆ
นั่นก็คือ การโหลดนั่นเอง ครับผม <laughs> ลืมซักสนิทเลยโอเคครับแค่เข้า YouTube ตามผม นะครับแล้วกดค้นหาว่า Intro No อันนี้เลยฮะ สมมุติว่าคุณเกี่ยวกับ Minecraft ใช่ไหมเนี่ย กดเข้าไป ครับผม รอสักแป๊บครับ กด stop โอเคครับ แล้วก็ มันจะมีให้ดูนะฮะว่า เนี่ยมันจะมีให้ใต้ที่คลิปของเขานั่นเอง มีประมาณ 10 อัน นะครับผม ถ้าคุณชอบแบบ intro ที่ 1นะครับคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการเอา intro ที่ 4 แล้วกันครับ คุณแค่กดเข้าไปปุ๊บ นะครับแล้วก็เลือก ครั้งนี้แล้วกัน รอครับออกไปไม่เกี่ยว รอแป๊บหนึ่ง เอาค้าง ไปแล้วครับโทรศัพท์ ไปแล้วไปแล้ว แล้ว ไปแล้วนะนี่ฮะมันคุณก็กดดาวน์โหลดเลยดาวน์โหลดไม่ใช่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเลยนะครับผม คุณกดปุ๊บแล้วคุณก็ไปตามทำตามคลิป ข้างหน้าเลยข้างหลังไม่ต้องยุ่งฮะ <laughs> ก็ บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ ลืมได้ยังไงวะเอาไปแล้ว ไม่อยากให้ก่อนบ๊ายบายครับผมบาย